Favorite Makeup สองพันยี่สิบสี่ ฉบับชาวบ้านหนึ่ง ต้องขอบอกก่อนนะว่าทุกอย่างในนี้คือ no sponsor นะ จะบอกแบบสั้นๆเร็วๆ จะได้แบบเออ ไปกันแบบเร็วๆเนาะ ก็ขอบอก nature การแต่งหน้าของเราก่อน เราเป็นคนผิวผสมนะ ชอบแต่งหน้าสไตล์เกาหลี แล้วก็บวกแบบโตอินเกอร์พอสอจีนอะไรอย่างนี้เราเริ่มจากงานผิวหมวด cushion ก่อนนะ ชอบ cushion รุ่นนี้ของชามิสมากเลย ผิวสวยมากแล้วเรารู้สึกว่ามันติดทน การปกปิดคือกำลังดีเลย ผิวสวยเลย finish ออกมา glow ฉ่ำนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ฉ่ำจนเปียกเกินไป อย่าลืมนะมันเป็นรุ่นที่มีน้อง Powerpuff Girl อยู่ตรงนี้ด้วย เราใช้สี ศูนย์หนึ่ง Ivory เราชอบที่เขาทำเป็นแบบ แบบสุ่มน้อง Powerpuff Girl อะรู้สึกสนุกดี ข้อเสียเรารู้สึกว่าเขาให้ปริมาณมาน้อยกว่า cushion ตัวอื่นเยอะเลยนะ คือให้มาแค่ เก้า กรัม ต่อไปจากฝั่งเกาหลีเป็น cushion จาวินเดอร์โซเป็นสูตร matte เราใช้เบอร์ ยี่สิบเอ็ด ปกปิดใช้ในอากาศประเทศไทยได้ ค่อนข้างคุมมันเลยนะ แล้วก็ มันบางเบามากแบบแนบผิวจริงๆอะ่ะ ไม่รู้สึกถึงความหนาเลย อีกอย่างคือเราชอบพับเขามาก พับเขาแบบมันนุ่มอะ่ะ เอาจริงนะเรารู้สึกว่ามันนุ่มกว่าทุกตัวที่ใช้มาเลยอะถ้าวันไหนผิวไม่ดีหรืออะไรเงี้ย หยิบตัวนี้มาใช้ก็จะแบบ ผิวสวยตลอด ตัวนี้เลิศ cushion Skintific ตลับสีทองนะ คือผิวมันเนียนกริบแบบรูขุมขนคืออำพรางได้ดีมากอะ่ะ มันจะให้การปกปิดที่ค่อนข้าง full coverage นะ ใครที่อาจจะไม่ได้ชอบ cushion ที่มันตึบอาจจะไม่ได้ love น้องนะ เราจะใช้น้องในวันที่รู้สึกว่า เฮ้ยวันนี้แบบรอยสิวเยอะจังเลย ชอบในความเนียนของเขาแล้วก็เฉดสีเยอะมากราคาโอเค cushion อีกตัวหนึ่งที่อันนี้เราก็ค่อนข้าง love มากเลย ชอบในการปกปิดสูงของเขา finish ผิวจะค่อนข้าง glow ฉ่ำวาว ผิวสวยอะข้อเสียน้องนั่นแหละอย่างที่หลาย ๆ คนพูดคือ สีน้องจะ drop ลงค่อนข้างเยอะเนาะก็วิธีแก้ของเราคือใช้แป้งสีสว่างหน่อยลงกลางหน้า ก็จะช่วยความ drop ของน้องได้ ชอบความติดทนการปกปิดของเขา แล้วก็มีเฉดสีเยอะมาก Mistine รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ที่เขาปรับแล้วนะ แล้วตอนนี้เหมือนหาซื้อไม่ได้แล้วปะเราหาลิงก์เขาไม่เจอแล้วอะเสียดายนะ เราใช้เป็นรุ่นสีฟ้าเขาบอกว่ามันเป็นรุ่นสำหรับคนผิวมัน พับเขาค่อนข้างนุ่มเลยอะอันนี้คือใช้แล้วก็ฟินหน้าเหมือนกัน สิ่งที่ชอบเลยคือ เนื้อมันบางมากเลยอะบางเหมือนจะไม่ปกปิดนะ แต่เฮ้ยมันปกปิดแล้วก็ build layer ได้อะมันบางฉึบกลืนไปกับผิวจริงๆอะไม่เป็นคราบไม่หยือไม่หยาเลยอันนี้เราชอบมาก cushion ตัวสุดท้ายที่ติด favorite เอาจริงๆไม่ชอบราคาน้องเขาเท่าไหร่ เพราะว่าราคาคือจึ้งเวอร์ Estee Lauder ทำ cushion ได้แบบ เอาจริงนะไม่เหมือนใครไม่เหมือนใครเลยอะผิว glow สวยมาก เวลาลงไปอะน้องจะมีความแบบเหมือนฟิล์มเคลือบผิวแล้วจะอยู่อย่างนั้นทั้งวันเลย สีไม่ drop เลยแบบงงมาก สีขาวยังไงก็ขาวอยู่อย่างนั้น น้องตัวนี้คือติดทนมาก รู้สึกน้ำมันบนหน้าเหมือนไม่กระดิกเลยอะเรารู้สึกว่าน้องปกปิดค่อนข้างปานกลางนะ ราคาสูงมากแต่ก็ทำดีมากเช่นกัน ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเราใช้แต่ cushion จริงๆอ่ะไม่ค่อยได้ลองรองพื้นเลย แต่ว่าก็มีรองพื้นตัวที่ชอบนะก็คือ น้องเจ้านางคนนี้นะ สิ่งที่ชอบเลยคือน้องราคาน่ารักมาก แล้วหาซื้อง่าย ข้อที่ไม่ชอบรู้สึกว่าค่อนข้างติดเหลืองเหมือนกัน สิ่งที่ชอบมากคือเนื้อเขาบางเบามากแบบมันแนบผิวมากแล้วก็ปกปิดค่อนข้างโอเคเลย build layer ได้ คือเนื้อมันไม่เหมือนรองพื้นที่ราคาถูกเลยอะ่ะ คือทำเนื้อออกมาได้ดีถูกใจเรามาก คือมันบางเบามากดูดิเรารู้สึกว่าผิวที่ได้อะดูแพงมากก็จะมีความ glow glow เล่นแสงไม่ได้ matte ขนาดนั้น ต่อไปเป็นหมวดของแป้ง set makeup นะ แป้งตัวแรกนะเป็นของ Revolution นะ เป็นแป้ง Translucent มาในรูปแบบกระปุกแบบนี้นะ บอกเลยว่าเนื้อมันเนียนละเอียดมาก แล้ว set makeup set ใต้ตาเงี้ยได้แบบเนียนมากแล้วก็ติดทนคุมมันดี ราคาน่ารักนะไม่ได้สูงเลย แต่สิ่งที่ไม่ชอบคือเขามาในรูปแบบกระปุกแบบเนี้ยค่อนข้างใช้ยากบอกเลยมันต้องหาถาดในการเทแล้วก็ใช้อะเนี่ยเนื้อเขามันจะเนียนนุ่มเนียนละเอียดแล้วก็เซ็ตแล้วก็ไม่มีสีนะ แบบมันไม่มีสีจริงๆ มันจะเนียน matte ไปเลย ตัวนี้บอกเลยว่าไม่อยากให้ mass เลยเพราะว่ากลัวหาซื้อยากก็ของ Karon Beauty ค่ะ ตัวนี้เขาไม่ได้บอกว่าให้เอามา set makeup ใช่ปะแต่ฉันเอามาเซ็ตจ้าปรากฏว่ามันเนียนมาก ใต้ตาเราอ่ะ มันแบบเฮ้ยมันกริบจริงอ่ะ แป้งมันไม่มีความ fall out เลยเว้ย อันนี้คือเพิ่งได้ลองตอนปลายปลายปีเลย แต่ว่าลองแล้วชอบมากเข้า favorite เลยจ้าแป้งตัวสุดท้ายเป็นแป้งจากบ้านจีนค่ะ เป็นแป้งที่เนื้อละเอียดมากจริงๆอ่ะ ใช้แล้วมันจะมีความแบบนวลนวลลื่นๆผิวนิดนึง แต่ก็ finish ผิวสวยมาก มันจะไม่ได้ matte แบบ matte ตึบแบบไม่มีแสงเลยก็แล้วก็ชอบข้างในตัวตลับเขาด้วยมีการแบบว่ากั้นแป้งอะไรอย่างนี้ไม่ให้แป้งหกนะ ข้างในเป็นตาข่าย ที่เราชอบจะเป็นแป้งสีชมพูนะ เราชอบเอามาเซตใต้ตา มันจะเซตใต้ตาได้สวย มันจะดูละมุนกว่า แล้วก็ตัวพับเขาอะค่อนข้างนุ่มมากเลยอะมันเป็นกำมะหยี่ เรารู้สึกว่ามันละเอียดกว่าไอซิ่งอีกนะดูดิ คือแบบ มันเนียนจริงๆอะเป็นของคาสแลนนะ คือดีมากอยากให้เพื่อนๆลอง